คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส
คุณวา มาเล่าล่าสุดก็คือเรื่องแฝงร่างล้างแค้นเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วครับ ครั้งนี้คุณวามาพร้อมกับเรื่องที่ได้รับฟังมาจากเพื่อนในกลุ่ม เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องของเพื่อนที่สอบชิงทุนได้ที่มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นทำให้ต้องย้ายไปอยู่ห้องราคาถูกจนเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ ไซตามะหลอนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณวากันเลยครับ สวัสดีครับคุณวาสาวอุบล
สวัสดีค่ะคุณแจ็ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
อู้เสียงใสมากเลยอ่ะ
เออชัดเจนดีนะคะ
ชัดเจนมากๆเหมือนนั่งอยู่ในห้องจัดเลย
โอเคแหวโชคดีที่เปลี่ยนโทรศัพท์
อันแน่อย่าบอกว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เออแต่อยากจะบอกว่าเสียงชัดมากๆคุณวา
อ๋อค่ะดีค่ะ
เออนะฮะเอ่อที่อุบลอากาศเป็นยังไงบ้างที่นู่น
ตอนนี้ฟ้าร้องหนักมากฝนกำลังจะตกค่ะ
กำลังจะได้บรรยากาศในการคุยแล้วก็การฟังเรื่องผีๆในค่ำคืนวันนี้
ใช่
เออวันนี้คุณวามาพร้อมกับ เรื่องของเพื่อนในกลุ่มที่เขาไปเจอไปเจอมาที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่ค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเพื่อน
อุ้ยน่าสนใจครับ
แล้วเพื่อนเล่าให้ฟังค่ะ
ไซตามะหลอนเขาเล่าให้ฟังว่ายังไง
ค่ะย้อนกลับไปสักประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ตอนนั้นวากำลังทำงานประจำอยู่ค่ะ
อืม
ก็วันหนึ่งเราก็พักเบรกทานข้าวก็ไปกับเพื่อนในกลุ่มนะคะประมาณสักสี่ห้าคน
ครับ
ไปกินส้มตำเจ้าประจำกัน
อืม
ทีนี้พวกเราเวลาเจอกันเนี่ยมันมีเรื่องเดียวที่เราจะคุยกันก็คือ นัดกันเวเคชั่นไปเที่ยว
อืม
สมัยนั้นปีห้าเจ็ดเนี่ย สายการบิน low cost มันจะจัดโปรโมชั่นลดถูกมาก
ครับ
ที่ไหนก็ตามก็จะถูกไปหมดเลยเราก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
อืม
สามวันสองคืน
อืม
ก็คุยกันว่าจะไปยังไงจะไปทัวร์เพื่อนก็บอกว่าไม่เอาไม่ชอบทัวร์เพราะว่าทัวร์เนี่ยมันเหมือนไปชะโงกทัวร์
ครับ อ่ะใช่
ไปแล้วก็ไปแล้วก็เหนื่อย
อืม
ก็เลยกะว่าจะไปแบบ backpack กันทีนี้ปัญหาของพวกเราก็คือถ้าเราไป backpack เนี่ย ไม่มีใคร expert ภาษาญี่ปุ่นเลย
อืม
แล้วก็ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะ เขียนไม่พูดภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ป้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนทีนี้เราก็เลยคิดกันว่า
ครับ
เราจะมีใครบ้างที่เรารู้จักแล้วอยู่ญี่ปุ่น
อืม
เพื่อนในกลุ่มก็เลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยญาติของไอ้คนนี้ไงก็คือเพื่อนในกลุ่มว่าคนหนึ่งอะชื่อยุ้ยนะคะ
อืม ครับ
เพื่อนในกลุ่มก็เลยพูดขึ้นมาเฮ้ยญาติยุ้ยไงเน่ไงเน่เน่คือเน่เนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยุ้ยนะคะแล้วก็เขาสอบชิงทุนไปเรียนต่อปริญญาโทได้ที่มหาวิทยาลัยในโตเกียว
ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ญี่ปุ่น
อืม
เพื่อนก็เลยพูดว่าเฮ้ยแกติดต่ออีเน่ ให้เน่พาเที่ยวเผลอๆได้ให้เน่เป็นไกด์แล้วก็
อืม
เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค่าไกด์เสียตังค่าโรงแรมก็พักไอ้เน่เลยก็พูดกันเป็นตุเป็นตะเลยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ยุ้ยเขาก็นั่งกินส้มตำอยู่เขาก็บอก
อืม
ไม่ไปอ่ะ จะไปนอนกับเน่ไม่ไปเพราะห้องนี้เน่ผีดุ
อืม อืม
ทุกคนก็หันไปมองหน้ายุ้ยว่า มึงพูดอะไรนะอย่างเงี้ยยุ้ยก็บอก
อืม
ห้องเน่ผีดุเดือนที่แล้วเพิ่งโทรกลับเมืองไทย
ครับ
ร้องห่มร้องไห้บอกว่าจะกลับเมืองไทย
อืม
เพราะว่าโดนผีหลอก
อืม
ทุกคนก็ไม่คุยเรื่องผีเอ้ยไม่คุยเรื่องเรื่องเที่ยวแล้วก็หันมาคุยเรื่องผีกันว่าอะไรยังไงไหนเล่าซีอะไรเงี้ยยุ้ยเขาก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังค่ะ
อืม อืม
ยุ้ยเขาว่าเน่เนี่ยนะคะเขาสอบชิงทุน
อืม
ไปเรียนต่อปริญญาโทได้ที่ที่โตเกียวนะคะ
ครับ
ทุนนั้นเนี้ยมันจะมีทุกปีแล้วก็ ถ้าเกิดได้ทุนแล้วเรียนจบเนี่ยไม่ต้องใช้ทุนคืนนะคะก็คือเป็นทุนให้เปล่า
อืม ครับ
ทีนี้พอเน่ไปอยู่ที่โตเกียวเนี่ย ก็ไปพักอาศัยอยู่ที่แมนชั่นพอไปอยู่ที่แมนชั่นเนี่ยสักพักหนึ่งค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง
อืม
มันก็ไปบังเบียดกับเงินที่เขาจะได้จากจากที่รัฐบาลให้มานะคะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่พอใช้ ปรึกษาเพื่อนที่มหาวิทยาลัยเพื่อนที่มหาวิทยาลัยก็เลยแนะนำว่าเอาอยู่ทำไมไม่ไปอยู่จังหวัดใกล้ๆล่ะแล้วก็ไปกลับรถไฟเอา
อืม ครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันถูกต่อกันครึ่งต่อครึ่งสามารถจะเอาค่าใช้จ่ายค่าห้องเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้เลย
อืม อืม
เน่ก็เลยไปปรึกษาไปไปไปศึกษาดูนะคะว่าไปอะไรยังไง
ครับ
ทีนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะไปเช่าห้องพักเราไม่สามารถจะเดินเข้าไปในในอพาร์ตเมนต์แล้วก็
อืม
ห้องว่างให้เช่าแล้วก็เดินเข้าไปเช่ากับเจ้าของเนี่ยไม่ได้
อืมอืม
เราจะต้องไปเช่าผ่านนายหน้า
ครับ
เนเน่ก็เลยติดต่อนายหน้านายหน้าเขาก็เลยบอกสเปคในบอกสเปคนายหน้าทุกอย่างเลยว่าอยากได้ห้องประมาณนี้ประมาณนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นายหน้าเขาก็ไปหามาให้ค่ะก็ไปได้มาห้องหนึ่ง
อืม
นี่ก็ไปดูก็ถูกใจห้องกว้างกว่าห้องเดิมที่ที่ตัวเองอยู่
ครับ
แล้วก็ไปกลับค่อนข้างสะดวก ก็เลยตัดสินใจว่า จะเช่าห้องนี้แหละ
อืม
แล้วก็จ้างบริษัทย้ายคนของไปก็ไปอยู่ในเมือง ไซตามะ
ครับ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับกรุงโตเกียวนะคะ
อืม
ก็เดินทางโดยทางรถไฟ ซึ่งทั้งห้องแล้วก็เดินทางไปกลับเนี่ยค่าห้องมันก็ถูกกว่ากันมากเลยแล้วก็เดินทางสะดวก
ครับ
ทีนี้พออยู่กันไปสักพักหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะอยู่ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจนกระทั่งเอ่ออากาศมันเปลี่ยน
อืม
พออากาศเปลี่ยนเนี่ย ตอนนั้นมันเริ่มหน้าหนาวพอเริ่มหน้าหนาวแล้วเหมือนเนี่ยมันแพ้อากาศอะค่ะ นางก็เลยจามไอตลอดเวลา
ครับ
ก็เลยกะว่าอยากจะบิ๊กคลีนนิ่งห้อง ทีนี้ก็เลยไปทำความสะอาดห้อง พอทำความสะอาดห้องสิ่งที่ผิดปกติ
อา
ในห้องเลยเนี่ยที่เจออย่างแรกก็คือ เนี่ยจะเห็นเกลือค่ะ
อา
กระโรยอยู่ตามขอบประตูแล้วก็หน้าต่าง
อา อา
แล้วก็มุมอับๆของห้องทั้งหมดทั่วทั้งห้องเลย
ครับ
มีแต่เกลือโรยไว้
อืม
เน่ก็เลยคิดว่าแวบแรกที่คิดก็คือสงสัยเอามาป้องกันมด
อืมอืม
ก็ทำความสะอาดล้างเอาเช็ดเกลือออกหมดเลย
ครับ
ปีนขึ้นไปบนตู้มันจะมีตู้ที่เขา แถมมาให้จากจากห้องห้องที่เขาเช่าอยู่นะคะ
อืมอืม
ปีนขึ้นไปบนตู้เพื่อทำความสะอาด
ครับ
ก็ไปเจอเครื่องรางเล็กๆเป็นแบบเครื่องรางของคนญี่ปุ่นนะคะเป็นภาษาคันจิเล็กๆใส่ไว้ใน
อืม
ใส่ไว้ในซองสีแดงๆนะคะเก่าๆเลยวางอยู่หลังตู้
อา อา
นี่เขาก็มาดูมันมันดูสกปรกมันดูฝุ่นเยอะนี่ก็เลยจัดการทิ้ง
อา
แล้วรอบๆเครื่องรางก็เป็นเกลือเป็นอะไรไปหมดเลยก็ล้างเช็ดทำความสะอาด
ครับ
ทำความสะอาดห้องใหม่ทั้งหมดเลย จนรู้สึกว่าเออมันโอเคห้องมันสะอาดขึ้นมันดีขึ้น
อืม
วันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะปกติ พอวันรุ่งขึ้นก็ไปมหาวิทยาลัย
อา
กลับมาตอนกลางคืนคือวันนั้นเนี่ยมีแฮงเอาท์กับเพื่อน
ครับ
ก็กลับมาค่อนข้างดึกประมาณสักสามสี่ทุ่มมาถึงห้อง
อืมอืม
พอเดินเข้ามาถึงห้องเนี่ย เน่เขาได้ยินเสียงเด็ก เด็ก
อืม
ทารกร้องเสียงดังมาก เน่เขาก็เลยสงสัยว่าไอ้เด็กมันร้องมาจากไหนร้องมาจากห้องไหน
อืม อืม
เพราะมันดึกแล้วนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ ห้องข้างๆเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ย
อืม
ไม่มีห้องไหนออกมาดูเลยว่าเด็กร้องหรือมันเสียงดังหรือมันโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครก็สนใจเลย
อืมอืม อืม
นี่เขาก็ก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันตัวเองก็กึ่มๆแล้วเมาเมานิดๆนะคะก็ขึ้นไปที่ห้องตัวเอง
อา อา อา
แล้วก็ไปไขประตูห้องเข้าไปในห้อง
อืม
ทีนี้แวบแรกที่เห็นเลยอะ
อืม
จากเปิดประตูห้องปุ๊บเนี่ยมันจะมีแสงไฟจากถนนศาสตร์เข้ามาในห้องหน่อยนึงนะคะพอเห็นอะไรในห้องสลัวสลัว
อืม
เขาเห็นเหมือนเด็กทารกคนหนึ่ง
อืม
กำลังคลาน คลานแบบไวๆจากมุมหนึ่งของห้องเนี่ย
อืม
วาบไปอีกมุมหนึ่งของห้องแล้วก็หายเข้าไปในซอกหลืบของห้องค่ะ
ครับ
แบบไวมากซึ่ง เน่เขาก็คิดว่า ตัวเองน่าจะตาฝาด แล้วก็บวกกับเมาด้วยแล้วก็บวกกับเสียงของเด็กร้องก่อนหน้าที่ตัวเองขึ้นมาด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าสงสัยจะตาฝาดคงไม่มีอะไรหรอกก็เปิดไฟ
อืม
ไม่มีอะไรทุกอย่างก็ปกติเหมือนเดิม
ครับ
นี่ก็โอเคเข้าห้องอาบน้ำแต่งตัวนอน คืนแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะปกติเหมือนทั่วๆไป
อืม
พอวันที่สองเน่ไปเรียนมหาลัยแล้วกลับมา
ครับ
ก็มาอาบน้ำอาบท่านอนพอนอนแล้วคืนนั้นเน่เขาก็ฝันค่ะ
อืม
เขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่น
ครับ
ก็ ท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วแหละก็เดินไปมาอยู่ในห้องของเนเน่เนี่ยแหละค่ะ
อา
แล้วก็ ห้องที่เนเน่ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะสภาพห้องเนี่ยมันเหมือนกับ ห้องที่เนเน่อยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อซักผ้า ดูโทรทัศน์ทานข้าวอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในห้องนั้นน่ะคนเดียว
ครับ
ก็ฝันอยู่อย่างเงี้ยคืนนั้นก็ตื่นมาก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติก็แค่ฝันเห็นผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่ง
อืม ครับ
นี่ก็ไปเรียน ทีนี้ พออีกวันหนึ่งไปเรียนเสร็จกลับมา
อืม
ทีเนี้ยคืนนี้สักเริ่มไม่ค่อยสบายเนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็หิมะมันตก
อืม
มันก็เลยทำให้มีอาการไข้ขึ้นนิดหน่อย
อืม
กลับมาจากห้องก็มาเปิดฮีเตอร์ค่ะแล้วตัวเองก็ นอน
ครับ
ที่ทานยาแล้วก็นอนนอนไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้แหละ
อืม
มีความรู้สึกว่า
อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ
อา
มีคนร้องขอความช่วยเหลือ
อา
เป็นภาษาญี่ปุ่นเบาๆประมาณว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ทีนี้เน่เขาก็นอนหรือฟังอยู่นะคะว่าเสียงมันมาจากไหน
อา
เสียงเสียงนั้นอ่ะมันไม่ได้เสียงดังนะคะแต่ว่ามันอยู่ใกล้หูเน่มากเลย
อืม
ประมาณว่าช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยลูกฉันด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
เน่เขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นทีนี้พอลืมตาขึ้นปรากฏว่าตัวเองลืมตาไม่ขึ้น
อืม
แล้วก็ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้
ครับ
เหมือนกับว่าตัวเองโดนผีอำแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าโดนผีอำคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นอัมพาตฉับพลันหรือเปล่าเพราะว่ามันขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้แล้วตัวเองด้วยความที่อยู่ต่างประเทศคนเดียว
อืม ครับ อืม ครับ
กลัวว่าถ้าเกิดมีอะไรอันตรายขึ้นมาเนี่ย มันจะลำบาก
อืม
เพราะไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ
อืมอืม
เนเน่เขาก็เลยรวบรวม สติ ค่อยๆลืมตาขึ้น
อืม
ทีนี้พอลืมตาขึ้นลืมตาได้ พอลืมตาได้ก็กรอกไปมองรอบห้องว่า
ครับ
ว่าว่ามีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างพยายามรวบรวมสติตัวเองนะคะแต่แขนขายังขยับไม่ได้นะ
อา อา
ก็มองไปรอบๆห้องทีนี้ ห้องพอมองไปรอบๆห้องเนี่ย เออเนเน่เขาปลายตาไปมองจุดหนึ่งของกลางห้อง
ครับ
คือปลายตามจะเห็นเห็นเห็นว่ามันมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่กลางห้องอะนะคะ
อืม
ก็พยายามรวบรวมสติตัวเอง ค่อยๆหันหน้าไป
อา
มองที่กลางห้องว่า
ครับ
กลางห้องมันมีอะไรผิดปกติพอหันไปมองที่กลางห้องเขาก็ไปเห็นร่างร่างหนึ่งค่ะ เป็นร่างของผู้หญิงนอนหงายอยู่กลางห้อง
ครับ
ขนานกันกับตัวเนเน่คือเนเน่นอนอยู่บนเตียง
อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนอนขนานอยู่กับพื้นอยู่ข้างล่างกลางห้องเลยนะคะ
ครับ ครับ
ผู้หญิงคนนั้นท้องแก่ค่ะท้องโตเลยแล้วก็นอนนิ่งๆหงายท้องนอนนิ่งๆแล้วก็หันหน้าเนี่ยมาหาเนเน่
อา อา
ในขณะที่เนเน่เนี่ยนอนนอนท่าเดียวกับเขาเลยค่ะ
อา
แล้วก็หันหน้าไปมองผู้หญิงคนนั้น
เออ
ผู้หญิงคนนั้นพูดเบาๆ ซึ่ง ปากเขาไม่ได้ขยับนะคะเพราะห้องในในห้องเนี่ยมันมันไม่ได้สว่างอ่ะมันสลัวสลัว
ครับ
ประมาณว่าช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยลูกฉันด้วย
อืม อืมโอ้
เสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่เนี่ย เนเน่เขาก็เห็น ร่างอีกร่างหนึ่งอะค่ะ
อา
นั่งคุกเข่า
อา
อยู่ข้างๆกับร่างของผู้หญิงคนนั้นน่ะนะคะ
ครับครับ
แต่ด้วยความที่เขานั่งหันหลังให้กับหน้าต่างมันก็เลยไม่เห็นหน้าว่าเขาเป็นใคร
อืม
รู้แต่สภาพตัวเขาน่ะเป็นผู้ชาย
อืม
นั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆร่างของผู้หญิงท้องแก่คนนั้นน่ะนะคะ
อืม
จากนั้นเขาก็ค่อยๆปลดกระดุมเสื้อของผู้หญิงออกทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดจนกระทั่ง
อา อา
เสื้อเนี่ยหมด
ครับ
หมดลังดุมไปอะนะคะแล้วเขาก็ค่อยๆเอี้ยวตัวลงไป
อา
ข้างๆแล้วก็หยิบมีดปลายแหลมมา
อุ๊ยน่ากลัวว่ะ
ด้ามหนึ่ง
เออ
จากนั้นก็ค่อยกรีด จากใต้ราวนมอะค่ะ
เออ
กรีดยาวไปจนถึงท้องน้อย จากนั้นก็ค่อยๆแหวะท้องของผู้หญิงคนนั้นออก
อาอาอา
แล้วก็ควักเอาเด็กทารกที่อยู่ในท้องผู้หญิงคนนั้นนะคะ
โอ้ย ครับ
ออกมา
เออ
แล้วก็เอามาวางไว้ข้างๆของผู้หญิงคนนั้น
เออ
ในขณะที่หูของเนเน่ก็ยังได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดคำว่าช่วยด้วยช่วยลูกฉันด้วยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
อืม อืม
เด็กทารกที่เอามาออกข้างๆ ไว้กับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อา
สายสะดือยังไม่ได้ตัด
ครับ
เสร็จแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็เอี้ยวตัวไปอีกฝั่งหนึ่ง
อา
ของตัวเองนะคะแล้วก็ค่อยๆหยิบของเล่นเด็ก
ครับ
มาทีละชิ้นแล้วก็ยัดเข้าไปในท้องผู้หญิงคนนั้น
เออ
ยัดไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนกระทั่งเต็มท้องของผู้หญิงคนนั้นค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็เย็บ
เออ
เย็บเย็บ จนเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดของเขาที่มี แล้วก็ค่อยลุกยืนขึ้น
ครับ
แล้วก็เดินผ่านหน้าเนเน่แล้วก็ออกไปจากห้อง
อืม
เนเน่ก็พยายามดิ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะขยับเขยื้อนได้
อืม
แล้วก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นภาพที่เห็นสลัวสลัวตรงกลางห้องนั้นน่ะ
ครับ
ว่ามันคืออะไร
อืม
พอเนเน่พยายามจะขยับตัวให้มันตัวเองเคลื่อนไหวได้ ก็ประกอบกับร่างที่นอนอยู่กลางห้องอะค่ะ
อืม
ก็ค่อยๆเลือนแล้วก็หายไป
ครับ
เน่ก็ขยับตัวได้พอดีเปิดไฟ
อืม
ปรากฏว่าในห้องไม่มีอะไรเลย ทีนี้เนเน่ร้องไห้แบบกลัวมาก
อืม
ร้องไห้โทรกลับมาเมืองไทยบอกให้แม่ส่งตังมาให้หน่อยจะกลับเมืองไทยเพราะว่าโดนผีหลอก
ครับ ครับ
แม่เขาก็ พยายามบอกว่าใจเย็นๆแต่เย็นๆนะมีอะไรค่อยๆคุยกันเนเน่ก็เล่าไป
อืม
เล่าไปด้วยความที่ตัวเองก็ เมากับยายาแพ้อากาศยาแก้ไข้อะไรเงี้ยนะคะก็พูดไม่ได้ไม่ได้สับหรอกก็พูดกลัวร้องห่มร้องไห้แม่ก็พยายามพูดให้มันใจมันเย็นขึ้นนะคะจนกระทั่ง
ครับ อืม
เนเน่รู้สึกดีขึ้นแล้วก็แม่บอกให้เปิดไฟนอนรอบห้องเลยเปิดไฟรอบห้องแล้วก็คุยคุยกับเนเน่
ครับ
แล้วก็บอกเนเน่ว่าเออกินยาเพิ่มไปอีกสัก ชุดหนึ่งมันอาจจะทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เน่ก็กินยาเสร็จก็นั่งคุยกับแม่จนกระทั่งตัวเองผล็อยหลับไป
ครับ
เช้าตื่นขึ้นมาเน่ก็ไปลงไปไปมหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
ก็ไปเล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนฟัง
ครับ
เพื่อนเขาก็เล่าว่าเขาก็ไม่รู้นะ ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับที่อพาร์ตเมนต์ที่เนเน่อยู่
อืม
แต่ว่าไอ้คดีแบบเนี้ยที่เนเน่เคยที่ได้เจออยู่เมื่อคืนเนี้ยมันเป็นคดีที่เจอได้ทั่วไปในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นไซตามะไปโตเกียวอะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม โอ้โฮ อาๆ
แล้วก็หลายๆคดีเลยเนี่ยมันปิดไม่ลงจับฆาตกรไม่ได้
อา
ซึ่งคดีพวกนี้ส่วนใหญ่เลยเนี่ยหนึ่งเลยมันก็จะเกิดจากสามี
ครับ
ที่ไม่อยากรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็จะทำการฆาตกรรมภรรยา
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งชู้ ที่กลัวว่าลูกของตัวเองอ่ะจะเกิดขึ้นมาจากผู้หญิงคนนี้
ครับ
ก็จะ ทำการฆาตกรรม
อืม
หรือแม้กระทั่งฆาตกรโรคจิต
ครับ
ก็เป็นไปได้
อืม
ทีนี้เนเน่บอกว่าแล้วฉันจะอยู่ยังไง เพื่อนก็เลยบอกว่าบอกเนเน่ถามเนเน่ว่าแล้วเนเน่เนี่ยอยู่เนี่ยมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยไม่เคยเจอแล้วอยู่ๆมาเจอเนี่ย
ครับ
มันต้องมีอะไรที่ผิดปกติสักอย่างที่เนเน่ทำแตกต่างไปจากเดิม
ครับ
ก็ให้เนเน่นึกว่าเนเน่ทำอะไร เนเน่เขาก็เลยเล่านึกไปว่าตัวเองทำอะไรบ้างก็เลยนึกได้ว่าเมื่อสองสามวันก่อนทำ
อืม
big cleaning ช่องไว้
ทำความสะอาดห้อง
ใช่แล้วก็
อืม
เห็นเกลืออยู่ในห้องก็เช็ดล้างทำความสะอาดเกลือออกหมดเลย
อืม อาอา
เพื่อนก็เลยบอกว่า อยู่รู้ไหมเนเน่รู้ไหมว่าเกลือเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเขามีความเชื่อว่าเกลือมันสามารถขจัดสิ่งชั่วร้ายได้
อืม ครับอืม
นั่นหมายความว่าห้องคนเช่าคนเก่าเนี่ยเขาโรยเกลือไว้เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่มันอยู่ในห้อง
แสดงว่าเขาเจอเขาถึงทำ
อาจจะอาจจะ
อืมอืมอืม
ก็เลยแนะนำเนเน่ว่าถ้าอยู่อยากจะอยู่ห้องนี้ต่อไป
อืม
คือมันย้ายไม่ได้แล้วว่าคุณแจ็คเพราะว่าการการอยู่ในห้องการย้ายห้องของญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องจ่ายล่วงหน้าสามเดือนแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างอ่ะซึ่งหมดเงินไปแล้วแล้วจะย้ายต่อเนี่ยมัน
ครับ อืม
มันต้องเข้าใจอย่างนะว่ามันเป็นเงินของทุนเขาอะนะคะมันไม่ใช่เงินส่วนตัว
ครับ อืม
เน่ก็เลย ตัดสินใจว่าถ้าจะต้องอยู่ต่อเพื่อนเน่บอกว่าถ้าอยู่จะต้องอยู่ต่อเนี่ยอยู่จะต้องไปทำให้มันเหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้านี้ที่เจที่ที่เนเน่เคยเจอ
อืม ครับ เอาเกลือกลับไปโรยไว้เหมือนเดิม
ที่เน่ยังไม่เจอพวกเนี้ย ใช่เนเน่เขาก็เลยไปขอเกลือจากหลวงพ่อ
อืม อืม
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนับถือศาสนาพุทธเหมือนเราอะนะคะเพียงแต่ว่าคนละนิกายกันว่าไม่แน่ใจว่าเขาหินยานแล้วมหายานหรือเราหินยานแล้วเขามหายานอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปศึกษาดูอีกทีนึง
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ไปขอเกลือจากหลวงพ่อหลวงพ่อเขาก็งงๆกันแต่เขาก็ให้มาค่ะแล้วเนเน่เขาก็ไปซื้อเครื่องราง
อืม
จากจากศาลเจ้าจากวัดอะไรเนี่ยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็มาวางไว้ที่เดิมแล้วก็ไปโรยเกลือในจุดจุดเดิมที่ตัวเองเคยเจอ
ครับ อืม
เจอเกลือไว้ตรงไหนก็ไปโรยที่เดิมหมดเลย
ครับ
ก็ผลปรากฏว่าคืนนั้นก็เปิดไฟนอนไม่เจอ
อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆจนตัวเองมีความเคยชินนะคะก็ค่อยๆเรื่อยๆปรับตัวค่อยๆเรื่อยๆก็ไม่เคยเจออีกเลย
อืม
เป็นเหตุการณ์ที่เจอครั้งนั้นนะครั้งเดียว
ครับ
เหตุการณ์มันก็เหมือนจะจบลงเท่านี้แหละค่ะคุณแจ๊ค
อืม
หลังจากนั้นประมาณอีกสักสองปีปีห้าเจ็ดปีห้าเก้า
ครับ
ปีห้าเก้าว่าไปเดินเอ่อ งานสัปดาห์หนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อืม
ว่าจะไปทุกปีเพราะว่าแฟนบอกก็ไม่ชอบอ่านหนังสือ
ครับ
ก็ไปเดินไปว่าไปได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือประมาณว่าเป็นคดีที่ปิดไม่ลงของของประเทศต่างๆอะนะคะ
อืม
ว่าก็เลยเอามาเอามาอ่าน เอามาอ่านไปเรื่อยๆประเทศนั้นประเทศนี้อะไรมันก็จะเป็นหลายคดีที่มันปิดตัวไม่ลงอะนะคะ
ครับ
ก็ไปเจอเข้ากับคดีคดีหนึ่งนี่เดี๋ยวว่าจะเล่าให้ฟังแล้วก็คุณแจ็คกับบรรดา ghoster เนี่ยลองคิดดูว่าคิดเหมือนว่าไหม
อืม
คือคดีเนี้ยนะคะ มันเป็นคดีที่ เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นในเมืองไซตามะ
อืม อืม
เป็นชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ
อืม
มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองไซตามะ
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ย ท้องแก่
อืม
ผู้ชายทำงานออฟฟิศค่ะออฟฟิศทั่วไปผู้หญิงทำงานร้านเช่าวิดีโอ
ครับ
พอผู้หญิงเริ่มตั้งครรภ์ท้องแก่ ใกล้ๆจะคลอดแล้วล่ะประมาณสักเก้าเดือนแล้วเตรียมตัวจะคลอดแล้ว อยู่ๆผู้ชายก็หายตัวไป
อืม
ติดต่อไม่ได้
อืม
ผู้หญิงก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวค่ะในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ วันหนึ่งข้างๆห้องเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนเด็กทารกร้อง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเคาะประตูเรียกห้องของผู้หญิงคนนี้ว่าสมมุติผู้หญิงคนนี้เป็นชื่อซูมิเละแล้วกันนะคะ
อืม
ถ้าเคาะห้องเรียกซูมิเละซูมิเละก็ไม่เปิดเรียกยังไงก็ไม่เปิด คนข้างๆห้องก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดเหตุอันตรายกับซูมิเละนะคะก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ครับ อืม
พอตำรวจมาก็มาเคาะประตูก็ไม่เปิดค่ะทุกอย่างเงียบ ตำรวจก็เลยตัดสินใจพังห้องเข้าไป
ครับ
สิ่งที่ตำรวจเห็นก็คือ ร่างของซูมิเละค่ะนอนเสียชีวิตอยู่กลางห้อง
อืม
ในลักษณะที่โดนผ่าท้อง
อืม
เอาเด็กออกมาแล้วก็
อืม
เด็กทารกน่ะวางไว้อยู่ข้างๆตัวซูมิเละซึ่งเด็กคนนั้นน่ะเสียชีวิตแล้วนะคะ
ครับ
สายสะดือก็ยังไม่ได้ตัด
อืม
ทีนี้ท้องของซูมิเละก็ป่อง เหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ในท้องแต่ว่าตำรวจน่ะยังไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นน่ะนะคะ
อ่า อ่า
ก็เลยเอาไปชันสูตร
ครับ
ทีนี้พอเอาไปให้หมอชันสูตรผลปรากฏว่าพอหมอตัด เอาด้ายที่เย็บอยู่ในท้องของซูมิเละออกอะค่ะ
อืม
ในท้องของซูมิเละเนี่ยเจอกับของเล่นเด็ก
ครับ
เต็มท้องไปหมดเลย เสร็จแล้วทีนี้ตำรวจเอ้ยขอโทษ เอ่อหมอค่ะหมอที่ชันสูตรเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ ตรวจว่าซูมิเละเนี่ยโดนอะไร
ครับ
ผลปรากฏว่าซูมิเละตอนที่โดนผ่าท้องเอาเด็กออกเนี่ยซูมิเละยังไม่เสียชีวิตนะคะ
อืม
แต่ว่าเสียชีวิตเนื่องจากเสียเลือดมาก
ครับ
ทีนี้ตำรวจก็สงสัยว่าคนที่ฆาตกรรมเนี่ยน่าจะเป็นสามี
อืม
หลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งที่แม่น้ำแห่งหนึ่งในเมืองไซตามะนี่แหละ
ครับ ครับ
ตำรวจก็เลยไปสืบดูว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็คือสามีของซูมิเละแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วประมาณสามอาทิตย์
อืม อืม
นั่นหมายความว่าเสียชีวิตไปก่อนที่ซูมิเละจะตาย
อ้าว
ซูมิเละจะโดนฆาตกรรมนะคะซึ่งผู้ชายคนนี้
อ่าอ่า
ก็ โดนฆาตกรรมปกติก็คือโดนโดนทำร้ายจนเสียชีวิตอะค่ะ
อ่า ครับ
แต่ว่าซูมิเละเนี่ยโดนฆาตกรรมแบบวิปริต
อืม
ซึ่งเขาก็ สันนิษฐานว่าฆาตกรสองคนนี้ไม่ใช่คนคนเดียวกัน
อืม
คนที่ฆ่าสามีกับคนที่ฆ่าซูมิเละเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกัน
อืมอืม
แล้วก็คดีเนี่ยมันก็กลายเป็นคดีที่ปิดไม่ลง
ทุกวันนี้ก็ยังปิดไม่ลง
ทุกวันนี้ก็ยังปิดไม่ลงค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งคดีนี้มันเกิดขึ้นนานแล้วนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้พอวาอ่านเนี่ยวาก็เลยให้ข้อสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมที่ ซูมิเละเนี่ยจะเป็นคนที่เช่าห้อง ก่อนหน้าเนเน่
อืม
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องของเนเน่
อืม
แล้วเนเน่ก็ไปเช่าต่อคือมาเช่ามาหลายคนแล้วแหละและเนเน่อาจจะเป็นแจ็คพอตคนที่ไปเจอเขากับ
อืม
เหตุการณ์ที่ พยายามดลบันดาลให้ให้เนเน่เขาเห็นนะคะ
อืม อืม ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ผมพอจะรู้มาอย่างหนึ่งว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ สมมุติว่าใครจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มันมีประวัติอย่างเงี้ย เขาจะมีการแจ้งนะว่า
ใช่ใช่เขาจะมีการแจ้ง
ห้องเนี้ย มันมีคนตายคุณเอาป่ะคุณเช่ามาแต่ราคามันจะถูกหน่อยอันนี้ต้องไปดูว่าตอนที่เขาไปเช่าอะครับ มันมีเอกสารมันมีการบอกกล่าวจากคนที่ให้เช่าหรือเปล่าว่าเฮ้ยห้องเนี้ยมันมันมันมีคนตายนะคือไม่ว่าจะเป็นการตายแบบไหนก็แล้วแต่คุณวาคุณผู้ชมผู้ฟังเขาจะมีการแจ้ง แล้วราคามันจะ drop ลงมาหน่อยนึง
แต่อันนี้ไม่ทราบนะคะไม่ไม่ทราบรายละเอียดตรงนั้นว่าว่าเขามีการแจ้งอะไรกันไหม
อืม อืมอืม อืม ครับถ้าถามว่ามันมีโอกาสเป็นห้องเดียวกันไหม ดูจากหลักฐานดูจากเรื่องเล่า มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากคุณวา เออจากเกลือจากสิ่งที่เขาเห็นจากภาพที่เขาเห็นจากข่าวที่มันเคยเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าไอเหตุการณ์เนี้ยที่มันย้อนกลับไปเนี่ยใครล่ะที่เป็นคนลงมือใครล่ะที่เป็นคนทำอันเนี้ยน่าสนใจกว่า เออแต่ถามว่าด้วยวิธีการอย่างที่เราฟังกันคุณผู้ชมผู้ฟังครับเราได้ดูหนังโหดๆที่เป็นแนวญี่ปุ่นนะ เขาจะมีแนวแนวโหดๆอย่างเงี้ยโหเยอะ อ่าอย่างจูออนที่อยู่ในซีรีส์อันนั้นก็โหดเหมือนกันนะ ถ้าถ้าใครได้ดูนะครับในในอ่า Netflix ก็จะมีจูออนที่เป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นที่เป็นซีรีส์อยู่อันนั้นก็น่ากลัวอันนั้นก็ดูโหดร้ายเหมือนกันผมว่า เขาจะมีความใกล้ๆกันอย่างหนึ่งคือวิธีการวิธีการทำ เออนะครับถามว่าน่ากลัวไหมโหฟังแล้วเห็นภาพตามที่เขาเล่านะโคตรน่ากลัวเลยคุณวา เออนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงต่อห้องเนี้ย แล้วยังไงอ่ะเขายังเช่าอยู่ไหมหรือออกเลย
ก็ก็ยังอยู่ค่ะอยู่จนจนเขา หมดสัญญามั้งเขาก็ย้าย
อืม ผมมันอยู่ด้วยความแบบสุขภาพจิตเสียเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่ามันจะนอนคิดทุกคืนเวลานอนอ่ะ ห้อง
แล้วมันจะภาพมันจะติดตาเนาะ
เออใช่แล้วยิ่งมาเห็นข่าวยิ่งมาเห็นอะไรเราเรานอนโทษนะ
เขาเขาไม่เห็นข่าวเขาไม่เห็นข่าวค่ะแต่เราอะมาเห็นข่าวอยู่ในเมืองไทย
อ่า อ่า เออนั่นแหละสมมุติว่าถ้าเราเห็นข่าวเรารู้แล้วว่าห้องเรามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นลองคิดง่ายๆเรานอนอยู่ในห้องอ่ะ โอ้โหห้องห้องโทษโทษนะห้องกู เขาเขาฆ่ากันตรงเนี้ย ฆ่ากันตรงกลางบ้านเนี่ย เออแล้วทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่าเสียสุขภาพจิตเหมือนกันนะ ถูกป่ะ
ค่ะใช่
เออนะฮะนั่นคือเรื่องของไซตามะหลอนคุณวา
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ได้ค่ะคุณแจ๊ค
นะคุณวา อ่ะฝากกลุ่มซะหน่อยฝากกลุ่มสักนิดนึง
เดี๋ยว ว่าพูดอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
คืออย่างนี้ค่ะว่ามีเพื่อนในเฟซคนหนึ่งชื่อป้าปุ๋ม
อืม อืม
หรือว่าพี่ปุ๋มเนี่ยนะคะ ทีนี้ตอนนี้พี่ปุ๋มแกไม่สบายแกอยู่โรงพยาบาลค่ะ
อืม อืม
ซึ่งแกจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ วันจันทร์นี้
ครับ
วาก็เลยอยากจะถ้าพี่ปุ๋มฟังอยู่นะคะวาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ให้พี่ปุ๋มกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ
อืมอืม เช่นกันนะเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน แข็งแรงไวๆหายไวๆผ่านไปได้แหละ
ค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะ
ครับผม
ส่วนกลุ่มก็ไม่มีอะไรค่ะเหมือนเดิม
อืม
ก็ก็เป็นขับเคลื่อนไปโดยรายการ The Ghost Radio นี่แหละค่ะเพราะว่าเรื่อ้งไหนแบบเจ๋งๆว่าก็ไปลงในกลุ่ม
โอ เออนะฮะขับเคลื่อนโดยคุณวาแหละ นะกลุ่มของคุณวานะครับชื่อกลุ่มว่า
<laughs> เอว่าหาเรื่องมาเล่าค่ะ
เอวาหาเรื่องมาเล่านะ นะตอนนี้ก็กลุ่มโอ้โหมีเป็นแสนๆคนสุดยอดมากคุณวา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับยังไงขอบคุณมากๆคุณวาดูแลรักษาสุขภาพนะคุณวาสาววารินสาวอุบล
ค่ะเช่นกันนะคะคุณแจ็คอ๋อได้ข่าวว่าวันเกิดคุณแจ็คด้วย Happy Birthday นะคะ
อุ้ยขอบพระคุณอุ้ยวันที่หนึ่งนู่น
อ๋อวันที่หนึ่งเหรอ
ใช่แต่ไม่เป็นไร
อาสายรายงานมาว่าวันเกิดคุณแจ็ค
ไม่เป็นไร
โอเคโอเคงั้นอวยอวยพรล่วงหน้าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบพระคุณมาก
มีแจ็คน้อยแล้วก็อากี้น้อยเร็วๆนะคะ
ๆสาธุเลยอันเนี้ย
<laughs>
<laughs> โอเคคุณวายังไงขอบพระคุณมากๆนะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส